อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากปรมาจารย์อีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
อันนี้รักแกจริงๆแล้วก็ชอบแกเป็นการส่วนตัวแกเป็นนักสู้นะแล้วก็สู้ชีวิตมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าเรื่องน้ำพริกนี่ต้องคิดถึงเขา
ต้องคิดถึงเขาเลยครับเพราะว่าแกทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยทำเป็นแต่น้ำพริก ไม่จริงครับ แกทำเป็นหลายอย่างมากมายในอาหารโอ้โหเป็นหมดเลยที่พูดถึงป้าติ๋ว
กับข้าวก็เป็น ครับ
ป้าติ๋วเนี่ยแกมีร้านน้ำพริกป้าติ๋ว อยู่ที่รามอินทรากม.7 แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงของเจ
ครับ
พอเป็นช่วงของเจปุ๊บเอ๊ะแล้วแกจะทำไงโอ้โหสบายป้าติ๋วฮะแถวหน้าบ้านแกตรงนั้นพอช่วงเจแกนะตั้งแต่ประมาณก่อนวันงานเจสักวันสองวัน
สัก 3 วัน
3 วันเนี่ย แกเริ่มขายแล้วแล้วเต็มพรึดเลยนะฮะเป็นเจหมดเลยฮะมีทั้งน้ำพริกเจมีทั้งอาหารเจทั้งหมด
เป็นเจหมดเลยนะ ครับ กับข้าวเป็นเจทุกอย่างเป็นเจหมดครับ
น่ารักมากๆเลยนะแล้ววันนี้ป้าติ๋วก็ส่งคนมาสอนเราเรื่องเกี่ยวกับกระทะน้ำพริกตาแดงเห็ดเจ
ครับ
น้ำพริกตาแดงเห็ดเจ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิกุลหอมอ่อนจากร้านน้ำพริกป้าติ๋วครับ
พี่เหมียวครับสวัสดีค่ะเชิญครับคุณเหมียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยืนตรงนี้เลยลูกเหมียวนี่เป็นมือทำของแกใช่ไหมยืนตรงนี้ยืนให้ติดเลยลูกโอเค
ค่ะ
เหมียวรู้จักกับป้าติ๋วมานานเท่าไหร่ละ
10 ปีค่ะ
10 ปียืมเงินแกเยอะไหม หัวเราะหัวเราะ
โอ้ลั่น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 
เนี่ยแทงใจดำแทงใจดำกับคุณไต่ผม
หัวเราะละ แทงใจดำคืนมั่งวะ
บ้าง
คืนบ้างหรือเปล่ายืมมาคืนบ้างเปล่า
คืนค่ะ
คืนนะ ยืม100คืนเท่าไหร่
<laughs> ยืมร้อยก็คืน50ไงคะ
ลูกน้องป้าติ๋วเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะทำไมเป็นอย่างนี้
ยืม 100คืน 50
ยืม100แล้วก็คืน 50
อ๋อหรือว่าจริงๆแล้วต้องเป็นแบบนี้อาครับ ผมขอยืมเงินสัก
เต็มที่
100ใช่ไหม
สลึงหนึ่ง
โอ้แล้วผมต้องคืนเท่าไหร่เนี่ย
ทำจะมาเรื่องเป็นเรื่องก่อนดีกว่านะครับจริงๆแล้วน้ำพริกป้าติ๋วเนี่ยอยู่ที่รามอินทรากม.7
ครับ
ค่ะ
แต่พอช่วงเจขึ้นมาจริงๆแล้วนอกจากทำน้ำพริกตาแดงเจเห็ดเจที่จะสอนเราในวันนี้แล้วยังทำอาหารเจด้วยไหม
ทำค่ะ
มีเยอะไหมเวลาป้าติ๋วขาย
ช่วงเจก็ทำกับข้าว20 อย่างอะค่ะ
20 อย่างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคนมากันเต็มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยาวตลอดแถวนั้นเลยนะ
ค่ะ
เป็นความสุขมากถ้าเกิดใครได้เห็นภาพตรงนั้นก็จะเป็นความสุขนะเต็มไปหมดเลยคนนะครับมากินอาหารเจแก แต่อันนี้เป็นเมนูเด็ดซึ่งมาเป็นช่วงนี้พอมาเป็นช่วงนี้ ช่วงที่เรียกว่าเป็นเจขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อยากจะกินน้ำพริกตาแดงขึ้นมาแล้วจะไปหาที่ไหนต้องไปหาของแกทำไมเด็ดรู้ไหมอ๋อ
ยังไงครับ
มันทำหน้านี้หน้าเดียว
อ๋อคือหมายถึงว่าพอเล
น้ำพริกตาแดงอันนี้
ยเจก็จะไม่มีอัน
ไม่ท
ไม่มีแล้วก็เป็นอย่างอื่นแล้ว
นี้เลยเหรอ
ำจริงๆฮะ
ถ้าอย่างนี้เราเรียกเป็นซีซั่นได้ไหม
เป็น season เลยเป็น seasonal อันนี้เป็น seasonal เลยเป็นคือน้ำพริกตาแดงเห็ดเจของป้าติ๋วเนี่ยเป็น season นี้โดยเฉพาะเลยนอกจากจะมีลูกค้ามาสั่งเองต่างหากอีกเรื่องหนึ่งแต่โดยปกติแล้วถ้าทำขายไม่ได้ทำ
โอ้
ครับ
มันจะมี season นี้ถูกไหม
ถ้าหมดฤดูเจก็จบไปเลย
ค่ะ
ถูกไหมเหมียน
ค่ะ
เหมียว
เหมียวเนี่ย เหมียวทำไมไม่คืนเนี่ยถามจริง
<laughs> จะคืนได้ยังไงคะ
เอาน้ำพริกเราก่อนดีกว่าฮะน้ำพริกก่อนดีกว่า
อ๋อแล้วพี่ก่อน ผมอยากรู้ว่า
อยากรู้หรือจะคือ
ป้าติ๋วใจดีไหม
ใจดีค่ะ
น่ารักมากเลยนะวันนี้มาไม่ได้นะครับเพราะว่าไป
ค่ะ
เขาเรียกอะไรประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยใช่ไหมล้มหรืออะไร
จ้ะ ท้องเสียค่ะ
อ๋อท้องเสียเหมียวไปใส่อะไรให้แกกินอ่ะ
เอ้า
ไม่มีครับไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
เอาละครับไม่ใช่ไม่เป็นไรครับมาเรามาดูกันดีกว่าท่านผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆแล้วเป็นไงถ้าเกิดขี้เกียจทำก็ไปหาของป้าติ๋วแกแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำก็ทำตามนี้เพราะว่าป้าติ๋วแกสอนหมดเลยไม่มีเหลือน้ำพริกตาแดงเห็ดเจจากน้ำพริกป้าติ๋วรามอินทรากม7นี่ครับที่นั่นมันเป็นโรงงานนะครับไม่ได้แต่งตัวไปคริสต์มาสกันนะฮะระบบโรงงานนี่ป้าติ๋วครับสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับเพราะว่าป้าติ๋วนี่แกทำทุกอย่างเลยนะขายเองทำส่งแล้วก็รับผลิตเห็ดหอมเท่า
ครับ
เห็ดหอม1
ไหร่ครับ
กิโล
1 กิโล
เห็ดนางฟ้า1 กิโล
1 กิโลครับ
เห็ดออรินจิ1 กิโล
ทุกอย่างเท่ากันหมด1 กิโลครับผม
ใช่ค่ะ บดผสมกันให้ละเอียด
บดผสมกันใส่เข้าเครื่องนี่ก่อนนะครับ
ค่ะ
คืออันนี้เราไม่ได้แต่งมาออกรายการนะฮะเราแต่งนี้กันจริงๆเพราะเราเป็นโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ผสมกันให้เป็นอย่างนี้
ค่ะแล้วก็เกล็ดขนมปังครึ่งกิโล
ต่อ3 กิโลทั้งหมดของเห็ดเกล็ดขนมปังครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ ค่ะ น้ำมันพืชครึ่งกิโล
น้ำมันพืชก็ครึ่งกิโล
ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
ครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเคล้ากันแล้วเอาไป
เอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆค่ะ
น้ำมันร้อนๆเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยอืดเขามีวิธีใส่ของเขานะถ้าเราใส่ลงไปพั่วทั้งหมดเลยเอาจริงๆฮะเขา
ร้อนๆ
ใส่ให้มันแตก
ใส่ให้มันแตกเป็นแพได้
ค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบค่ะ
ทอดจนเหลืองกรอบ
กรอบ
นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ลักษณะนี้ทอดให้หมดเลยนะครับ3 กิโลนั้นทอดจนเหลืองกรอบเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้
อันนี้ทำน้ำซอสค่ะอันนี้น้ำมัน
ครับ
น้ำตาลมะพร้าวครึ่งโล
ครับ
น้ำตาลทราย500 กรัม
ครับ
น้ำตาลอ้อย500 กรัม
นี่ใช้น้ำตาลน้อยด้วยนะครับ
เกลือ 2.5 กรัม
ครับ
ผงปรุงรสเจ 2.5 กรัม
ครับ
ซอสเห็ดหอมเจ
ครับ
ซอสปรุงรส
ครับ
2.5 กรัม
เท่ากันใช่ไหมครับเท่ากันแล้วก็
น้ำมะขาม 2.5 กรัม
เหมือนกัน 2.5 หมด
ค่ะ น้ำมะนาว 2.5 กรัมค่ะ
ครับ
คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน
ครับ ไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนค่ะ
ไฟอ่อนนี่ครับจนมันได้ที่
จนมันได้ที่เราใส่พริกทอดกรอบลงไป
ใส่เยอะไหมครับ
1 กิโลค่ะ
1 กิโลครับ
เคี่ยวส่วนผสมให้เข้ากัน
พริกทอดกรอบนี่1 กิโลเคี่ยวส่วนผสม
ค่ะ จนน้ำซอสเราเหนียว
จนน้ำซอสมันเหนียว
ค่ะ ตักออก
นี่ครับ
น้ำซอสได้ที่เราตักออก
ครับ
แล้วนำเห็ดที่เราทอดไว้กรอบเมื่อกี้
เนี่ย เอามาใส่กระทะนี้
มาใส่กระทะ
ซึ่งไฟมันยังอ่อนๆอยู่อย่างนั้นละไฟยังอย่างเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะแล้ว
เสร็จแล้วเราเคล้าให้มันเข้ากันกับไอ้เมื่อกี้ซะก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจึงเอา
น้ำซอสเทลงไปค่ะ
เทลงไปนี่เลยท่านผู้ชมนี่ฮะ
ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
แล้วเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ
อันนี้เป็นความเก่งนะท่านผู้ชมเคล้ายากมากนะให้มันเข้ากันแต่เขาสามารถเคล้าให้เข้ากันได้แบบนี้ใช้เวลาพอสมควรนะกว่ามันจะเข้ากัน
ก็10 นาทีค่ะ
10 นาทีกว่าจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นรีบร้อนไม่ได้เลยนะฮะออกมาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกตาแดงเฮ็ดเจครับ ท่านผู้ชมครับป้าติ๋วทำเนี่ยใช้เห็ด3อย่างนะครับซึ่งจะมีเห็ดหอมสดนะฮะถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะได้ความหอมจริงๆเลยของกลิ่นเห็ด
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ขนาดยืนอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะยืนอยู่เนี่ยสดๆของเขาได้กลิ่นแล้วก็ยังได้เนื้อเยอะแล้วก็ได้เนื้อนุ่มส่วนเห็ดออริจิเห็ดนางฟ้าให้ความหอมเนี่ยน้อยกว่าก็จริงแต่มันทำให้ น้ำพริกกรอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สามเห็ดนี้ก็เลยจะกรอบหอมและก็นุ่ม ส่วนเกล็ดขนมปังที่คลุกเข้าไปนั้นเพื่อความกรอบ
เพื่อความกรอบค่ะ
อ๋อให้มันมีกรึบกรึบ
นะครับ นอกจากความกรอบแล้วมันจะทำให้เกาะตัวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันจะไม่เกาะตัวกันครับมันจะไม่เกาะตัวเลยมันก็จะต่างคนต่างไปแต่ว่าเมื่อใส่ขนมปังกรอบไปไอ้สามเห็ดนี้มันก็จะมาเกาะตัวกันน้ำซอสเนี่ยใช้น้ำตาล3อย่างซึ่งน้อยคนจะทำแล้วนะครับเดี๋ยวนี้คือทั้งหอมทั้งหวานอมเปรี้ยวน้ำมะขามนิดนึงแล้วก็คลุกใส่พริกทอดเพิ่มรสชาติความเผ็ดนะครับ ข้อสำคัญที่สุดเลยคือพริกทอดของเขาต้องเป็นพริกทอดใหม่ๆวันต่อวันนะครับไม่งั้นมันจะไม่อร่อยอย่างนี้ใส่เนื้อเห็ดเกล็ดขนมปังเสริมความกรอบความฟูนะฮะเป็นไงครับคุณออครับ
ใช่ค่ะ
คือมันเปรี้ยวแล้วก็มันหอมพริกแล้วมันก็เผ็ดเผ็ดแล้วมันก็เคี้ยวสนุกมากครับแล้วก็ พอเอาไปคลุกกับข้าวแล้วมันก็ ลงตัวมากแต่ว่าสำหรับผมมันเผ็ดไงมันก็จะแบบอ้วนๆอยู่ตรงโคนลิ้นมากเลยแต่พี่โก้ดูไม่สะเทือนเลยครับ
ผมพูดจริงนะคุณออครับ
ครับ
ถ้าคุณอ่อนขนาดนี้คุณลาออกไปเลยดีกว่าครับ
พี่เหมียว รับ
อย่าเดี๋ยวมันยังไม่ได้ใช้ตังค์ป้าติ๋วเลย
ว้า คือแต่ว่าผมชอบนะเพราะว่ามันจะมีรสมันจะไม่เหมือนน้ำพริกอื่นๆของป้าติ๋วอะครับมันจะแบบเปรี้ยวๆหอมๆเผ็ดๆแหละ สองคนนั้นกินพริกกันลื่นเริงมาก
คุณผู้ชมบอกเลยว่า สำหรับหนูกาต่อยนี่กินเป็นของเล่น กินเป็น
ขนม
ขนมไม่ต้องกินข้าวก็ได้คุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมบดนี้ดูนะฮะ คุณมีผัก นี่
โอ้โห
โอ้โห
คุณใส่อย่างนี้เลย
โอ้โห
นะฮะ นี่
เผ็ด
แล้วจะกินแบบไหนก็ได้
โอ้โห
นั่นเป็นการกินแบบ ดัดจริตนี่เป็นการกินอย่างจริงๆมีข้าวด้วย
ที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างเงี้ยมีข้าว
แล้วก็มีมะเขือด้วย
มะเขือกินได้คุณผู้ชมเนี่ย
พี่เหมียวที่ร้านมีน้ำพริกแบบไม่เผ็ดไหม
มีค่ะ ถ้าไม่เผ็ดจะเป็นตัวนี้นะคะ
โอ้โหขายด้วย
เห็ดผัดพริกขิงค่ะ
โอ้
คุณผู้ชมมันจะบอกว่า
โหนี่อุตส่าห์เป็นเจนะเนี่ย อ๋อขอโทษครับผม
หนูจะบอกคุณผู้ชมว่า ทุกอย่างของป้าติ๋วหนูว่าการทำน้ำพริกแต่ละอย่างแกตั้งใจ
อืม
และแกใส่ใจและที่สำคัญคืออย่างที่อาบอกเป็น seasoning
อืม
จะทำออกมาเพื่อให้ทุกคนกินเจสามารถกินน้ำพริกได้
อืม
ไม่มีอะไรกุ้งกับข้าวมีผักจบ
ใช่
และทุกคนครับ ร้านน้ำพริกป้าติ๋วกม.7นะครับรายทางกม.7เมนู พริกน้ำพริกตาแดงเห็ดเจ
อืม
เมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
แล้วมันเป็น season เท่านั้นเองนะครับมันเป็น
ได้ฮะ
seasonal นะครับมันเป็นอยู่ นี้เท่านั้นเองเพราะถ้าก็หมดช่วงนี้ไปถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆก็ต้องไปสั่งทำพิเศษเพราะไม่ได้ทำขายกันโดยเป็นปกติใช่ไหมไอ้เจแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่กุลนะครับหอมอ่อนๆนะฮะ
หอมอ่อนเฉยๆครับไม่อ่อนๆ
พี่กุลหอมอ่อนๆหรือหอมจะเยอะๆเลยอ่ะพี่กุลเอาไง
อ้าวอยู่ดีๆมาเขินซะแล้ว
เอาไง
หอมอ่อนค่ะ
หอมอ่อนหอมอ่อนนะครับแล้วขอขอบคุณนี่ฮะสองท่านนี้เนี่ยจริงๆฮะนี่ก็ตัวจริงอีกสองคนอ้าวสวัสดีด้วยกับกล้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มือขวามือขวาแม่
ทั้งมือขวามือซ้ายเลยล่ะครับได้เลยทั้งคู่คือเห็นสองคนนี้ที่ไหนก็เท่ากับเห็นป้าติ๋วที่นั่น
ใช่
ว่ากันจริงๆเลยใช่ไหมใช่ป่ะขอบคุณน้ำพริกป้าติ๋วขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดป้าติ๋วหายเร็วๆนะครับจะกินอะไรระวังตัวนิดนึงเพราะเราก็อายุเยอะแล้ว
ครับ
ครับ
ไอ้สามคนนี้แหละครับมันใส่อะไรเข้าไปให้กินระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะครับ ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ